คือยีราฟเจ้าเปา ให้อาหารฉันหน่อยนะ นี่ดูดิ มันกินอาหารอยู่พอดีเลยเพื่อนๆ ไซเรนเฮดมาด้านบนครับเพื่อนๆ เจ้าเปาครับถูกไดโนเสาร์กินเข้าไปแล้ว เพื่อนๆ เจ้าเปากับ scp ศูนย์เก้าหก นั่งร้องไห้อยู่ด้วยกัน เฮ้ยมันไฟมาแล้วไปเร็ว ครับเพื่อนๆ เอ้า เฮ้ย เราเจอแต่สเต็กโกซอรัสแล้วเจ้าเปาล่ะ เอกอีเอกเอก ฟักออกมาจากไข่แล้วอ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆกันเร็ว โอเค วันนี้เราอยู่กันที่โบนันซ่าเขาใหญ่ครับ อ๋อ อันนี้ อันนี้ นี่คือมันกำลังฟักออกมาจากไข่เหมือนเจ้าเปา นี่ตัวหนึ่ง เอ้ย นี่นี่นี่มันเริ่มร้าวแล้ว มันเริ่มร้าวแล้ว มันน่าจะใกล้ฟักแล้วนะตัวเนี้ย ส่วนตัวนี้โผล่หัวออกมาเรียบร้อยครับ นี่แล้วก็มีสเต็กโกโซลัสตัวใหญ่นะเนี้ยใหญ่มากเลย <laughs> เดี๋ยว อันนี้ฟักออกมานานจนขาขาดไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเปาแล้วตัวนี้นี่มันคือตัวอะไรเนี่ย อ๋อ แม่ของตัวนี้เหรอ เฮ้ยพ่อเห็นไตรเซราทอปด้วย ไปดูไปดูไปดูวิ่งไปดูกัน ไหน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  หุย เราเจอไตรเซราทอปแล้วครับเพื่อนๆ แล้วก็นี่ โครงกระดูกไดโนเสาร์ครับ นี่น่าจะอายุเป็นพันล้านปีเลยนะเนี่ย ไปเราเข้าไป ใครเอาลูกบอลมาทิ้งตรงนั้น ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปในโซนที่เป็นสวนสัตว์ของที่นี่นะครับไปตามเจ้าเปาไปครับเฮ้ย scp ศูนย์เก้าหกร้องไห้วัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยเจ้าเปา
หนูเป็น scp พ่อ
เอ้าโถเอ้ยโอ้อันนี้ scp ตัวจริงเหรอ ดูเพื่อนๆ เจ้าเปากับ scp ศูนย์เก้าหก นั่งร้องไห้อยู่ด้วยกัน เฮ้ยมันขายมาแล้วไปเร็วไปเร็วเร็วมันหนีมาตามมาแล้ว โอเคครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรกันก่อนนะครับนี่คุณพ่อซื้อบัตรมาแล้วนะครับผู้ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเจ้าเปาตัวเล็กแปดสิบบาทอ่า มาถึงเราก็ เจออะไร เจอม้าเหรออ่ะแต่ว่าบัตรอันนี้เราสามารถไปแลกเป็นคูปองอาหารสัตว์ได้ครับ นี่ซุ้มอยู่ทางซ้ายมือตามพ่อมา นี่ทางนี้จะเป็นจุดแลกอาหารสัตว์นะครับครับก็นี่แครอทนี่ก็จะให้สัตว์ตามนี้เลยนะครับมีกวางมีแกะ นะครับมียีราฟนี่มีกระต่ายเต่า หมูเสร็จแล้วเมล็ดทานตะวันเดี๋ยวเราจะให้เป็นนกนะครับ ป่านนี้เราได้อาหารมาแล้วครับนี่ก็คือหนึ่งชุดก็จะได้อาหารมาหนึ่งชิ้นเลยนะครับเป็นแครอทนะครับส่วนที่เป็นถุงนี้จะเป็นอาหารนก โอ้ <laughs> อันนี้เป็นม้าแคะนะเพื่อนๆนี่ให้ตัวนี้หนึ่งตัวครับ แล้วตัวถัดไปก็ไปเลยไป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  หมาแคะเช่นเดียวกันครับเงีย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 บตัวนู้นตัวนู้นกำลังมาแล้วตัวนู้นกำลังมาแล้ว อ๋อกินเลยเงียบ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 อันนี้แถมให้อีกอันหนึ่งครับเงีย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 บ เฮ้ย จระเข้เผือกเหรอ
เขียว
จระเข้เขียวเออจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้ดูข้างๆนะครับ จริงๆอ่ะมันคงจะเป็นสีเผือกแหละครับแต่ว่าน้ำที่มันอยู่อ่ะเป็นสีเขียวเดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่ จระเข้ครับออกจะเขียวๆนิดนึง <laughs> น้ำที่มันอยู่มันเป็นสีเขียวอ่ะเพื่อนๆโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่า นอกจาก ม้าแคระแล้วยังมีตัวอื่นอีกหรือเปล่า ทุกตัวจะต้องได้กินจากเจ้าเปาทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นม้าแคะ มา โอเคตัวนี้หนึ่งชิ้น อีกตัวหนึ่งอีกหนึ่งชิ้นโอเค อร่อยไหมเจ้าม้าแคะ อ่าต่อไปที่เราจะเจอครับเพื่อนๆเป็นกวางครับ เป็นกวางดาวนะอันเนี้ยกวางดาวโอ้โห กวางดาวเพียบเลยอะ โอ้โหมีเยอะมากเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมเจ้าเปาบอกว่า ตัวเมียควรจะได้อาหารกินครับตัวผู้อดไปก่อน <laughs> แต่ว่าตัวผู้มันดักอยู่ครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ เอาละครับตอนนี้ อ่าได้แล้วครับเราทำสำเร็จครับตัวเมียได้กินเรียบร้อย โอเค อ่ะไปไปดูตัวอื่นกันอีกครับ ไปครับตอนนี้เราเดินขึ้นมาบนเนินครับเดี๋ยวจะดูว่าที่นี่มีตัวอะไรเพิ่มเติมอีกนะ ไปไปไปตรงนี้จะเป็นนกครับเพื่อนๆเป็นกระตั้วดำครับดูดิ เนาะอยู่ไหนนะโอ้อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนกระตั้วดำนะครับ เพื่อนๆนกแก้วสีขาวอยู่ตรงนี้
มีสอง
อันนี้นกแก้วอิเล็กตัสครับสีสวยนะอยู่ไหนอะ นกแก้วอิเล็กตัส
วิทของหนูเลย
ไหนโอ้ นี่อันนี้จะเป็น Channel บินทูแคนนะครับอยู่ไหนอะ
แล้วก็วิทอยู่ของหนู
นี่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 อยู่ข้างในอยู่ข้างในเห็นไหมเพื่อนๆนี่นี่นี่พอซูมให้ดูนะ เห็นยังเห็นยังเนี่ยแป๊บๆก็จะเข้าสู่โซนที่เป็นกรงลิงครับ ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ให้เมล็ดทานตะวันไม่ได้นะครับตัวนี้เราเรียกว่าลิงกระรอกครับนี่เห็นไหมน่ารักอะ เมล็ดทานตะวันและแครอทห้ามให้ครับ
แล้วให้อะไรอะไรได้
น่ารักอะ
ให้อะไรได้เหรอ
นี่ลิงกระรอก cotton top ครับ tamarin ครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ตัวมันอยู่นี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 ่เห็นไหม หัวมันขาวๆเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆ ดูดิ <laughs> มันน่ารักมากเลยอะ
จับมือมันไม่ได้เหรอ
ไปไหนมันมาทางนี้แล้ว สวัสดี นี่นะก็จะมีสัตว์ที่แบบแปลกๆที่เจ้าเปาไม่เคยเห็นนะหลายตัวเลยครับ นี่อ๋อตัวนี้เรียกว่าลิงมาโมเสสครับ นี่ดูดิ นี่ตัวนี้เป็นลิงสีดำครับโอ้โห ดูดิดำหมดเลยอะ
น่ากลัวด้วยตัว
เอ๊ะมันคันมันคันมันคัน
ตัวใหญ่น่ากลัวด้วย
ใช่ใช่ดูตัวนี้น่ากลัวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สุนัขจิ้งจอกครับเอา หาตัวมันนี่ มันอยู่ไหนพอหาเจอ
เจอแล้ว
สุนัขจิ้งจอกอยู่ไหน
นี่
โอ้อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำอ่ะเดี๋ยวซูมให้เพื่อนดูก่อนนะ นี่สุนัขจิ้งจอกแอบอยู่ในถ้ำนี้ครับ นี่นี่เห็นไหม
ดอก
โอ้มันแอบอยู่ในถ้ำครับไม่ยอมออกเฮ้ยตัวนี้โหตัวมันเริ่มเลยอะ ป้ายมันหายไปนะครับเพื่อนๆเพราะไม่แน่ใจว่าตัวอะไร เฮ้ย เราเจอสิงโตหรือว่าเสือไม่แน่ใจนะครับ
อันนี้
น่าจะเป็นสิงโตครับ เฮ้ยตัวเหมือนตัวที่เจ้าเปาอ่ะเคยไปถ่ายรูปกับมันเลยอ่ะเป็นสิงโตขาวครับ ไปอ้อมอ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปครับ อุ้ยอันนี้ เป็นอีกัวน่าครับอีกัวน่าครับเพื่อนๆนี่
เฮ้ยของเจฟซีเล็บ
ตัวเขียวแป๊บเลย อันนี้เป็น ป้ายนะครับ โบนันซ่า เจ้าเปาครับถูกไดโนเสาร์กินเข้าไปแล้วว้าเข้าไปในท้องไดโนเสาร์เลย เห็นไหมครับ ไดโนเสาร์คายเจ้าเปาแล้วเออ ออกไปครับ แรกครับนี่เต่าซูกาต้าดูดิ น่ารักทั้งนั้นเลยเดินกันเยอะแยะเลยโอ้ยแล้วดูตัวนี้ครับ ตัวสีขาวมากเลยอะ
พี่ค่ะ
กิ้งก่าเหรอก่าตัวนี้ เงียบเงียบเงียบเจ้าเปา เอาหูมาให้ฉันกินหน่อยได้ไหม ฝั่งนี้จะเป็นงูครับ
อันนี้เป็นงูหลามเหรอ
นี่ดูดิ อันนี้จะเป็นงูหลามบอลนะครับนี่เห็นไหมอุ้ยตัวสีขาว
อุ้ยตัวนี้เห็นแล้ว
<laughs> ตัวนี้อันนี้ก็เป็นงูหลามบอลเหมือนกันนะครับเห็นไหม
อันนี้เป็นงูหลาม
ใช่อันนี้จะเป็นพวกตระกูลงูหลามบอลหมดเลยครับลายมันจะสวยมากเลยส่วนนี้ก็เป็นงูหลามครับแต่ว่าตัวใหญ่มากเลย
แล้วคน
เป็นเผือกเป็นเผือกโน่นๆไปขึ้นทางนู้นครับไปขึ้นทางนู้นเป่ากับงูหลามครับ โอ้ยอันนี้เป็นสิงโตขาวครับเพื่อนๆเห็นไหมยัง
เฮ้ยสิงโตนี่มันตัวมาเขาบอกว่าเป็นตัวใหญ่
ใช่ใช่น้ำหนักมันร้อยยี่สิบถึงสองร้อยหกสิบกิโลกรัมเลยครับตัวใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าคนอีกนะเนี่ย
ตัวใหญ่
มีสองตัวนะอยู่ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งเห็นไหม
แต่มันต้องมีสาม
เอ อมันยกขามันยกขาแล้วมันยกขาแล้วเจ้าเปาอ่ะพยายามตามหาสิงโตตัวผู้อยู่ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช่ไหม
พ่อมันเข้าได้
ตรงนี้มีสิงโตตัวผู้อยู่ อ่ะเดี๋ยวพ่ออุ้มพ่ออุ้มนะ อุ๊บนี่นี่เห็นไหม
เจ็บเจ็บ
เห็นไหมสิงโตตัวผู้นี่เห็นไหม นอนอยู่นี่ทางนี้ เห็นไหม โอ้ย สิงโตตัวผู้ตัวใหญ่มากเลยอะ ไซเรนเฮดกระสือตามมาเจ้าเปาเร็ววิ่งไปก่อนเร็วเร็วเร็วไปไปไปเข้าไปที่ร่มก่อนครับ ไปไปไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่กรงนกกันครับ นี่นี่นี่ มีหนูนี่นี่เปานี่ นี่
ตัวอะไรอ่ะ
หนูจิ๊กจิ๊กเต็มไปหมดเลย
อ๋อเขาบอกว่า
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลี้ยงนกกัน นี่มันจะมีโซ่อยู่นะตรงนี้ปึ๊บนอกจากนกธรรมดา มีนกฟลามิงโก้ด้วยนะจะมีนกฟลามิงโก้นะครับ นะแล้วก็มีพวกนกแก้วอยู่ฝั่งนู้น นกจะเนี่ยมีบ้านอยู่ครับแล้วก็เลี้ยงกันอยู่เต็มเลยนะ แต่ไม่มากินอาหารเราเลยครับ วันนี้น่าจะคนเยอะครับมันก็เลยอิ่ม ตัวถัดไปที่เจ้าเปาดูอยู่ครับ meerkat ครับดูดิ สวัสดีเจ้าตัว meerkat meerkat น่ารักมากเลยอ่ะ เออสวัสดีเจ้าตัว meerkat น่ารัก นี่อันนี้เป็นไก่นะ เฮ้ยเฮ้ยเปาและคูณและคูณ เนี่ย ข้างบนเปาเห็นไหม เพื่อนๆตัวและคูณครับ นี่พ่อก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ย อันนี้คือและคูณตัวเป็นๆเลยพ่อไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แต่ว่ามันเขินครับมันมุดหน้าหนีเลยอะ นี่หน้ามันเป็นแบบนี้นะ เป็นตัวแรคคูนครับ
จิ้งจอกหรือเปล่า
ไม่ใช่นี่มันเขียนว่าแรคคูน ตัวถัดไปครับเม่นครับ ไปดูไปดูไปดูเม่นครับ ระวังนะอันนี้เขาบอกว่าเป็นสัตว์ดุร้ายนะครับ อยู่ไหนอะนู่นอยู่ข้างในเฮ้ยเปา มีเม่นสีขาวด้วย
นั่นมันเรียกว่าแม่นเผือก
อ๋อเป็นนี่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  ตัวหนึ่งจะเป็นสีขาวครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีดำ อ่าโอ้เจอนกอีกแล้ว เป็นนกครับนกสวยมากเลยเนาะนกกระตั้วกาล่าครับ น่ารัก ส่วนเจ้าเปาไปนู่นแล้ว นี่โหฝั่งนี้นกเยอะมากเลยนะกรงนกทั้งนั้นเลยแต่ว่าเจ้าเปาครับเป้าหมายของเจ้าเปาพ่อรู้เลยครับ ก็คือจะไปหายีราฟครับ ซึ่งยีราฟจะอยู่ตรงโซนนู้นเนาะ ทั้งยีราฟนกอีมูแล้วก็ม้าลายครับเดี๋ยวเราจะไปกันครับ ให้อาหารสัตว์ทั้งหมดเลย ตัวนี้ดิ นกพิราบหงอนวิกตอเรียครับ ดูดิดูหน้ามันดิ
ลูกผมมันเกิด
โอ้โคตรเท่เลยอะ
มันเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เอาไปดูไปดู เรามาถึงสิ่งที่เราหวังไว้แล้วนี่ ยีราฟ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาหายีราฟกัน โอ้ยฉันคือยีราฟเจ้าเปา ให้อาหารฉันหน่อยนะ โอ้ยดูหัวมันดิหัวมันใหญ่มากเลยอะแล้วก็มีนกกระจอกเทศอยู่ฝั่งนู้นนะเห็นไหมอยู่ในกรงครับ ยีราฟมาแล้วว้าวไปตัวนี้มันยังรอเราอยู่เลยเนี่ยว่าเมื่อไหร่เจ้าเปาจะให้อาหารฉันอีกเนี่ย ไปครับตัวถัดไปที่เราจะไปดูครับม้าลายครับ
อย่ายื่นใกล้นะอย่ายื่นใกล้นะ
เอาอย่ายืนใกล้เออ
เดี๋ยวมันงับงับมือเอา
ใช้ตัวเดียวแล้วเจ้าเปาเสียวเลยครับ <laughs> เนื่องจากว่าปากม้าลายจะค่อนข้างกว้างนิดนึงครับ นี่ครับยีราฟมาครับ อ่าเจ้าเปารอมาแล้ว มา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  มาหาเจ้าเปาเร็วอ้าวไม่ให้แล้วทำไมไม่ให้มาเล่า เออคือเจ้าเปาให้อาหารนกกระจอกเทศครับ <laughs> ต้องหักลงไปข้างล่างครับนกกระจอกเทศถึงจะได้กินครับ ถ้าไม่งั้นนกกระจอกเทศจะไม่ได้กินครับมันตัวไม่ถึงอ่ะอ้าวเตรียมรอเดี๋ยวเจ้าเปาจะให้อาหารนะเจ้านกกระจอกเทศ ฮึบไปแล้ว อ้าจริงด้วยมันได้กินด้วยอ้าวแล้วพี่ยีราฟก็มาครับ อ่ะ งับเข้าไป ครับ สัตว์ยังมีอีกเยอะนะครับที่นี่อ่าเจ้าแกะบาบาลีครับ งับเข้าไปงับ
คุณปู่ปาปลี
<laughs> ทำไมทำไมเปาถึงเรียกว่าปู่บาบาลีอ่ะ
ก็มันตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่แล้วเหรอ นี่พี่ยีราฟก็ยังอยู่ทางนี้ด้วยนะครับ
ไอ้ลาเขาหาห้าไม่
นี่ ตัวนี้เราเรียกว่าพาทาโกเนียมาล่านะครับ นี่นะหน้าเหมือนจิงโจ้นะ ส่องคาปิบาร่าให้ดูก่อนนะ นอนนิ่งเลย อ่า นี่คาปิบาร่านะครับตัวนี้
นี่เธอเข้ากล่องกล่องพิมพ์
ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยชื่อมันยาวเนาะเราเรียกเล่นๆว่ามาล่าแล้วกันเนาะ หรือว่าเป็นหมาล่านะเนี่ย <laughs> มันเป็นรูปคาปิบาร่าครับเห็นไหม ดูดิ คือน่ารักนอนกันสองคนแม่ลูกครับ เฮ้ย ไซเรนเฮดมาด้านบนครับเพื่อนๆไปครับ เดี๋ยวเราไปให้อาหารเต่าซูกาต้ากัน เจอไหมเจอไหม นี่ดูดิ มันกินอาหารอยู่พอดีเลยเพื่อนๆ นี่ดูดูดู กัดไม่โดนกัดไม่โดน ไม่ไม่โดนอีกแล้วไม่โดนเอาโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ดูดิมันกัดแรงมากเลยนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นใครเลี้ยงเต่าเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึง มันอาจจะกัดมือเราได้ครับ
ตัวนั้นพอแล้ว
มีอีกมีอีกเฮ้ยเปาตัวนี้เงียบๆนะเงียบๆนะ ตัวนี้มันหลับอยู่ ดูดิ หลับนิ่งเลยอะมันหลับตา
เดี๋ยวแอบพอมันตื่นมันจะได้รู้ว่าคลิปมันมันสั่งซื้ออะไรมา
โอ้โหโอเคโอเค เดี๋ยวมันจะได้รู้ว่านี่คือของขวัญวันคริสต์มาสมันครับเจ้าเปาครับคือเต่าตัวเมื่อกี้มันหลับอยู่เจ้าเปาบอกว่า ให้อาหารมันไว้เดี๋ยวพอมันตื่นมามันจะนึกว่าอ๋อ นี่คือของขวัญวันคริสต์มาสของเรานี่นา ตัวถัดไปครับที่พวกเราจะไปเลี้ยงกันครับ ก็คือเจ้ากระต่ายน้อยนั่นเอง นี่ มันดึงไปเลยอ่ะมันดึงไปเลยอ่ะ แล้วมันเอาของเปาไปเลยครับมันวิ่งกลับบ้านไปเลยอ่ะ อ่าโอเคโอเคให้ใหม่ครับให้ใหม่ เปาเปาเปาปล่อยปล่อยอย่าเพิ่งให้มันดึงไป <laughs> งับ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 อ่ะพอปล่อยแล้วนะปล่อยได้ปล่อยได้ อืมน้องกระต่ายดูดูมันเคี้ยวที่ตัวนี้มันมาแล้วตัวนี้มันมาแล้ว โอ้ยแย่งกันไปแล้ว โอ้ยแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
เฮ้ยมันน่ารักดีนี่
ใช่กระต่ายมันน่ารักมากเลยครับ ตอนนี้เราเหลือแค่อันสุดท้ายแล้วครับเจ้าเปาบอกว่าต้องหักให้ได้หลายตัวมากที่สุดครับ อ่ะอ่ะช่วยกันครับอ่ะพอที่ตัวแรก ตัวที่สอง โอ้ น่ารัก อ่ะไป เร็วเจ้าเปาไซเรนเฮดตามมาเร็ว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 ไปครับไปครับเร็วเร็วเร็วทางนู้นเดี๋ยวเราจะไปดูลูกหมูกันนะเพื่อนๆมีทั้งลูกหมูแล้วก็มีตัวอื่นๆด้วยครับ ตัวถัดไปครับนี่เป็นลิงแมงกะเบนะครับอ้าวไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยหายไปแล้ว เมื่อกี้ยังเจอตัวอยู่เลย มันเข้าบ้านไปแล้วอะ ฝั่งนี้มีไหมฝั่งนี้ไหม ฝั่งนี้มีไหมเฮ้ยมันหายไปหมดแล้วครับเพื่อนๆเมื่อกี้ยังเจอตัวอยู่เลย โอ้ยตัวนี้เป็นตัวลีเมอร์สีขาวดำครับดูดู อันนี้พ่อก็เพิ่งเคยเห็นตัวลีเมอร์ครับ ดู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 ท่ามัน ดูท่าตัวลีเมอร์ <laughs> อ้าวใช่มันมีสีขาวกับสีดำอยู่ครับ
ปากหน้ามันหน้า มันได้ปาก
<laughs> ตัวลีเมอร์ครับตัวลีเมอร์แต่ว่า
ใส่ชุดชุดหนาวกัน
<laughs> อ๋อใส่เสื้อกันหนาวใช่ไหมเอามันมองหน้าเรา
พ่อหน้ามันเหมือนหมามากกว่า
มา มาทำอะไรเนี่ยเจ้าเปาฉันกำลังนอนสบายอยู่
พ่อหน้ามันเหมือนหมามากกว่า
<laughs> อ๋อใช่ใช่มันเหมือนหมาเหมือนกันครับ เออนอนสบายอยู่เลยนะ ลีเมอร์หางวงแหวนแต่ตัวมันอยู่ไหนไม่รู้อะ เราก็หาอยู่เออหาไม่เจออะ หมาป่ามาแล้วครับเพื่อนๆเราต้องไปช่วยลูกหมูแล้ว เฮ้ยนี่มันคือลูกหมูสามตัว เฮ้ย เปาลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านจากอะไรครับ
นี่นี่
อ่าลูกหมูตัวที่หนึ่งครับสร้างบ้านจากฟางครับลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านจากอะไร สร้างบ้านจากไม้หล่นส่วนลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านจาก โอ้เป่าเลย ฟู อ่าอันนี้อาหารลูกหมูครับ
Okay.
นี่ลูกหมูสามตัว ไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้าวอันนู้นอันนู้นอีกอันนึงอันนู้นอีกอันนึงอ้าว มันบอกว่าเจ้าเปาทำไมเอามาให้ฉันตรงนี้
Okay.
โอ้เอ้ยฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วงำ เฮ้ยไซเรนเฮดกระสือเจ้าเปาเร็วเจ้าเปาเร็วหนีเร็วไปไปไป เจ้าเปาไปครับเฮ้ย มา หนีรอดมาได้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นกวางสีขาวนะครับ ตัวถัดมาครับ อัปปาก้าครับ ไปดูอัปปาก้ากันครับ
อัปปะก้า
อันนี้ก็จะเป็นตัวอัปปาก้านะครับเพื่อนๆ ดูดูเฮ้ยตัวนี้มันเท่มากเลยอะดูดิ เหมือนมีแผงคอมันเหมือนมีแผงคอ เคี้ยวกันอร่อยเลยนะเจ้าสองคนเนี่ยงบงับงบงับ
ดูตัวนี้ ดูตัวนี้เขียว
ดูดูดูหน้าตัวนี้ดิ
พ่อดูตัว
เฮ้ยแต่ฟันฟันมันเหมือนคนเลยอะ เอ๊ะเอ๊ะ มองหน้า <laughs> มองหน้าเจ้าเปาครับมองหน้าเจ้าเปามันแพะแคะหรือเปล่าเนี่ย ดูมันตัวเล็กจังเลย <laughs> ดูมันตัวกระตีดเดียวครับเพื่อนๆเนี่ย แต่เป็นพวกแพะเหมือนกันครับเป็นตระกูลแพะ
พ่อดูบ้านนั้น
เฮ้ยมันมีบ้านด้วยมันมีบ้านด้วยนะ นี่นี่นี่โหอยู่กันเป็นฝูงเลยอะ
เฮ้ย นี่เต็นท์อันนี้บ้านอันนี้บ้านอันนี้
<laughs> อ๋อมันมีเต็นท์แล้วก็มีบ้านครับ น่าจะเป็นลูกแพะนะตัวเล็กมากเลยอะ แล้วก็มีจิงโจ้เผือกด้วยเจ้าเปามาดูดิ นี่อันนี้จิงโจ้เผือก น่ารักมากเลยเพื่อนๆซอมบี้ตามกันมาซอมบี้ไปเร็ว เฮ้ยเฮ้ยตามไปตามเจ้าเปาไป วิ่งจะหมดแรงแล้วครับเออหมดแรง skibidi ยักษ์ครับเพื่อนๆลอยไปลอยมาเฮ้ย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  ดีนะมันไม่มาที่เราครับ ไปไปไป นี่คือรถม้าใช่ไหม <laughs> เปาอันนี้คือรถละครสัตว์ใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย ใช่รถละครสัตว์ไหมโอ้ฝั่งนี้เป็นแกะลูก โอเคครับอันนี้ก็เป็น นกช้อนหอยสีแดงเนาะแล้วก็มีนกกระเรียนด้วยเดี๋ยวเราจะเอาอาหารที่เหลือของเราครับ ให้มันให้หมดเลย นกกระเรียนนะเอาอาหารไปเลย เปาบอกว่าเจ้าเปาเจอกระรอกครับในกรงนกนี่นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เป็นกระรอกสีขาวครับสวยมากเลยอะ ดูดิน่ารักเลยอะ โอ้ยช่วยด้วยเพื่อนๆ
กัดคอกัน
เจ้าเปาถูกคิงคองจับไปแล้วโอ้ยช่วยด้วยโอ้ย เจ้าเปาถูกคิงคองจับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาอยู่กันที่โบนันซ่าเอ็กโซติกพาร์คครับเป็นไงสนุกไหม
สนุก
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์จะ pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะบ๊ายบายกันไปด้วยพี่คิงคองยักษ์ครับไปแล้วนะ